โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวกันด้วยนะครับ อ่า ตามที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีดัน อ่า ดันเจียนเข้ามาใหม่จริงด้วยนะครับ <laughs> ทำไมใส่หวยไม่ถูกแบบนี้นะครับ เนี่ยครับเป็นดันอสูรปีใหม่นะครับ ก็ซองจดหมายสีแดงนะครับ ก็สามารถเอามาแลกของรางวัลเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ เหมือนของปีที่แล้วนะครับ ก็กล่องนี้ได้ สองพัน ชิปนะครับ สูงสุด สองพัน ชิปนะครับ ก็สุ่มชิปนะ แล้วก็ไฮไลท์เลยก็คืออสูรปีใหม่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถแลกได้ถึง ยี่สิบห้า เศษเลยนะครับ ก็สิบเศษ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าแต่ละวันเราสามารถหาได้กี่ กี่ซองนะครับ หรือกี่ชิ้นนะครับ อ่า แล้วก็มีคาราวานนี่อีก ยี่สิบห้า เศษนะครับ สรุปก็คือแจกตัวหนึ่งเลยนะครับ อ่า ก็สำหรับภารกิจวันแรกนะครับ ก็อันนี้มี เอ่อ เล่นดันเจี้ยนธรรมดากับเพื่อนหนึ่งครั้งนะครับ อันที่สองกิจกรรมก็ล็อกอินนะครับ อันที่สาม ห้าแมตช์ก็ลงจัดอันดับหรือธรรมดาห้าครั้งนะครับ อันที่สี่ก็สร้างโหมดผู้เล่นหลายคนกับเพื่อนก็คือเล่นธรรมดากับเพื่อนนะครับ ไม่งั้นก็เล่นซันโวกับเพื่อนสองครั้งนะครับ เข้าสู่ระบบรายวันนี่คือกุญแจลอตโต้นะครับ เป็นของทิเก็ตนะครับ สามดอกนะครับ อ่า เล่นเกมกับเพื่อนก็เล่นธรรมดากับเพื่อนนะครับ อันนี้ และอันสุดท้ายจักรพรรดิยุโรปก็บริจาคกิลนะครับ ห้าร้อย ห้าร้อยกุศลนะครับ อ่า วันที่สองนะครับ แมตช์จัดอันดับเหมือนเดิมครับ เล่น ห้าห้า หรือจัดอันดับ ห้า เกมนะครับ อ่า สะสมพลังงานของสมาคมเหรอ อ่า ถ้าให้เราก็น่าจะเป็น อ่า เล่นกับเพื่อนนะครับ เล่นกับเพื่อนในแคนนะครับ สามเกมนะครับ มีส่วนร่วมในการพักผ่อน อ่า นี่ลงดันกับเพื่อนนะครับ ลงดันธรรมดากับเพื่อนนะครับ อ่า นี่ลงดันกับ อ่า กิลนะครับ อ่า แล้วนี่ก็เล่นกับเพื่อนนะครับ อ่า นี่อัปเกรดสัตว์เลี้ยงนะครับ สิบสองครั้ง กดไปเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สิบสองครั้ง โอเค แล้วก็รับมา ห้าสิบ นะครับ สำรวจใต้ดิน ขออนุญาตไม่ไปแล้วกันนะครับ ก็ดันใหม่อยู่ตรงที่ผู้เล่นหลายคนตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันเจี้ยนธรรมดาตรงนี้นะครับ นี่ครับ อสูรปีใหม่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ที่เข้ามาในวันแรกก็จะมี ห้า โควต้านะครับ ก็อันนี้คือซื้อเพิ่มอีก สอง โควต้านะครับ เป็น เจ็ด โควต้าไปเลยนะครับ อ่า ประมาณ หนึ่งร้อย ชิ้นต่อวันนะครับ อย่างต่ำ หนึ่งร้อย ชิ้นต่อวันนะครับ ก่อนเดี๋ยวเราไปลงกันเลยนะครับ โอ้คนเยอะนะครับ ขออนุญาตลงคนเดียวแล้วกันเนาะ โอเค ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ จริงด้วย ด่านนี้ ก็ยิงแขนซ้ายแขนขวานะครับ ยิงไปเลยครับ นี่ครับ หลบหน่อยแล้วกันนะครับ ก็จริงๆเราต้องเดินมาอยู่ตรงกลางนะครับ เวลาเราหลบจะได้ง่ายนะครับ เอ้าชิปละ หลบไม่พ้นนะครับ ก็ให้มาอยู่ตรงกลางนะ ถ้าเจอน้ำแข็งแบบนี้เราก็เดินหลบมาอย่างนี้นะครับ ก็ยิงมือให้แตกนะครับ อ่า เสร็จแล้ว อ่า นี่ครับ เลือดบอสจะขึ้นมานะครับ เราถึงจะยิงบอสได้นะครับ นี่ครับ ก็เดินหลบไปหลบมาแบบนี้เลยนะครับ เจอบอสก็อัดเลยครับ อืม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับ อ่า ดันเจี้ยนใหม่นะครับ ก็ถ้าลงกับเพื่อนก็ยิงซ้ายยิงขวานะครับ ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันในร้านค้าก็น่าจะมีซองจดหมายออกมาขายนะครับ ก็สำหรับใครขาดเหลือยังไงก็สามารถซื้อได้นะครับ เหมือนเดิมอยู่กลางๆไว้ครับ นี่ครับ ก็ยิงไปเรื่อยๆครับ อ่า ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ผู้เล่นใหม่อาจจะลำบากหน่อยนะครับ ยิงไม่แตกหรือยิงไม่เข้านะครับ
No place to run.
ก็ห้าสิบมีอยู่สามอันนะครับ ก็กดห้าสิบอัดไปเลยก็ได้นะครับมือ อ่า นั่นแหละครับ นี่นะครับ กดห้าสิบ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าลงกับเพื่อน อ่า โอ้โห ห้าสิบยังไม่เข้า โอเค ไม่เป็นไร ก็ยิงไปฮะ อ่า เลือดบอสโผล่มาแล้วนะครับ แหม ชื่อน่ารักมาก ชื่อบี โอ้ drop กล่องมาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเปิดทีหลังนะครับว่าได้กล่องมีอะไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์ drop กล่องน้อย น้อยอยู่นะครับ หรือว่าเราเกลือไม่รู้นะครับ <laughs> ถ้าลงได้วันละเจ็ดครั้งก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ เศษต่อวันนะครับ สิบวันก็ หนึ่งพันสี่ร้อย เศษนะครับ ก็ต้องหาเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ อ่า เดี๋ยวคำนวณคร่าวๆให้นะครับ สำหรับใครที่แบบจะเอาแบบ ยี่สิบห้า เศษเลยนะครับ ใครไม่มีเศษเพิ่มนะครับ ก็ สิบ เศษ ตกอยู่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เท่าไหร่วะ
No place to run.
มันใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ในการแลกเนาะ เออ หนึ่งร้อยห้าสิบ ในการแลก เดี๋ยวขอไปดูเพื่อความแน่ใจก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ข้อมูลผิดพลาด ใช้ร้อยยี่สิบนะครับ สิบตัวก็ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ยี่สิบตัวก็ สองพันสี่ร้อย นะครับ อ่า ประมาณ สองพันแปดร้อย เศษนะครับ ก็แลกให้ครบ ยี่สิบห้า เศษเลยนะครับ สองพันแปดร้อย ซองนะครับ ก็สำหรับผมเอาแค่ สิบห้า เศษนะครับ ห้า เศษก็ อ่า ตกอยู่เท่าไหร่วะ ห้า เศษ หกร้อย หกร้อย ซอง บวกอีก หนึ่งพันสองร้อย ซอง ก็ หนึ่งพันแปดร้อย เศษนะครับ หกเจ็ดแปด โอเค ถูกแล้วครับ หนึ่งพัน
No place to run.
แปดร้อย เศษนะครับ ก็น่าจะประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ เดี๋ยวหามารีวิวให้นะครับ ไม่ได้สิ ล็อกอิน เจ็ด วันยังไม่ได้ ชิบหายละ มารยาทในเกมนะ ส่งของขวัญมา ส่งของขวัญกลับนะครับ ก็ถ้าใครไม่มีเพื่อนส่งของขวัญก็สามารถ แอดเพื่อนมาได้นะครับ ไม่กัดนะครับ ไม่กัด
No place to run.
กดไหมเพื่อน ไม่กดเรากดนะ ก็มีชุดใหม่เข้ามานะครับ ก็ใครอยากได้ก็จัดไปเลยครับ อ่า เจ็ดร้อย ticket ต่อหนึ่ง หนึ่งชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็ชุดมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้นส่วนนะครับ เจ็ดร้อยต่อชิ้น สิบชิ้น อ่า เจ็ดพัน ประมาณ สามพันห้าร้อย ticket ก็ อันนี้คือแบบดวงดีแบบสุ่มแล้วไม่ซ้ำเลยนะครับ
No place to run.
สามพันห้าร้อย ticket ก็ตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณ อ่า น่าจะไม่ถึงพันนะครับ ก็ในโปรโมชั่น อ่า Facebook ก็มีอยู่นะครับ ก็เติมจากร้านน่าจะดีกว่านะครับ ก็ สองพันหกร้อย ticket นะครับ ก็ตกอยู่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โอ้ได้วันนี้ได้มาสองร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกล่องจดหมายก่อนนะครับ โอ้ได้มากล่องเดียว อ่าเปิดมาแล้ว อันนี้เป็นกล่องสัตว์ขี่นะครับ โอ้โห แครอทเกลือเหมือนเดิม แล้วก็กล่องนะครับ สุ่มรางวัลอั่งเปาและรางวัลลึกลับนะ ของอั่งเปา อ๋อ ได้ซองจดหมายมาสองซองกับ อ่า ของกิปาถะนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับดันเจี้ยนนี้นะครับ นี่นะครับ แลกโพชั่นโกโม ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ อ่ะ นี่ครับ จัดเป็นโลด ห้าสิบ อ่า นี่ครับ สามพันห้าร้อย โอเค ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ